สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาประกอบแฟนทอมวอริออนนะครับ ทุกคนจะถามว่า พี่ครับทำไมประกอบแฟนทอมวอริออนเมื่อวานก็ประกอบไปแล้ว เพราะว่าระวังอันนี้มันหักด้วยนะ อันเนี้ยหัก ถ้าผมหานี้เจอเดี๋ยวผมจะมาทำต่อ ให้ดู ถ้าไม่อยากทำตามผมแล้วกันนะไอ้แฟนทอมวอริออนอะ ใส่ตัวอื่น มาประกอบกันเลยครับ เอามีชิ้นส่วนในเนี้ยก็อันอื่นเหมือนกัน ไปเริ่มทำกันเลย กดให้เข้าไปแน่นๆเลยอะ ต่อไปอันนี้ ชิ้นส่วนที่เจอเองนะ หาก่อน น็อต ต่อมาการนี้ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะไปแข่งกับตัว เมื่อวานที่ผมบอกไป เดี๋ยวตัวนี้ออกนะ ทุกคนคงจะถามว่าพี่ครับเนี่ยขอดูชิ้นส่วนของตัวที่พี่ตอนเนี้ย ก็เป็นเจ้า เอาให้ดูสีก่อนให้ดูสี นี้นั่นเองครับ ที่จริงผมแค่สลับสี ถ้าจะมาสีฟ้าแต่ว่าเป็นก็สลับสี นี่ หัวของมันไอเนี้ยของมันเลยแต่ว่ายกเว้น อันนี้กับอันนี้มันไม่ใช่ของมัน ก็ต้องเป็นของอันนี้นะ เดี๋ยวคลิปนี้จะไปลงท้ายด้วยนะต่อ ไม่ใช่ดิ ถ้าลงคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวคลิปต่อไปมาเร็วเอาเลย